เออเพิ่งจะฟังคนแก่เล่าเรื่องผีมา โอ้น่ากลัวมากคนแก่จะไปซื้อก่อนดิมิมัด เอามาเจอรถมอเตอร์ไซค์มีผีด้วยกะโหลกผีที่มอเตอร์ไซค์น่ากลัวจังเอ้ยนั่นผีหลอก ผีหลอกกะโหลกผีมอเตอร์ไซค์ผี โอ้ยผีหลอกแล้วผีหลอกรถมอเตอร์ไซค์มีผีด้วย มีกะโหลกผีโอ้โดนแล้วโดนแล้วเออเพิ่งจะฟังเรื่องผีมาด้วย เมื่อกี้นี้เพิ่งฟังนิยายเรื่องผีมาด้วย ทุกคนโอ้ยโดนผีหลอก หัวหัวมอเตอร์ไซค์มีผีมีกะโหลกผี กะโหลกผีที่หัวมอเตอร์ไซค์ น่ากลัว ผีหลอกผีหลอก ผีหลอกไม่เอาเราเจอผีเจอผีผีหลอกผีหลอกผีหลอก ผีไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผีหลอก ผีหลอกหัวคนแน่ ทุกคนโอ้ไม่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ผีสิงมอเตอร์ไซค์ผีสิงรถผีสิง มีกะโหลกผีตรงหน้ารถด้วยมอเตอร์ไซค์ผีสิง ไปแล้วไปแล้วผีผีหลอกผีหลอกโอ้ สยองพองขนโอ้โหโอ้โห ขนหัวลุกสู้เลยโอ้ยผีหลอกผีหลอกขนหัวลุกเลยขนหัวลุกเลยขนลุกขนลุกผีหลอกหัวกะโหลกผีมอเตอร์ไซค์ผี ผีหลอกผีหลอก